ถ้าสำหรับเบลเบลมองว่าความรักคือความสุขคือการเหมือนมอบความสุขให้กับกันและกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะถามว่าอุปสรรคเหรอคะเบลมองว่าเป็นเหมือนหน้าที่ที่เรายังต้องรับผิดชอบมากกว่าคือแบบอย่างตอนแรกที่เข้าวงการมาเบลก็เหมือนเพิ่งเริ่มทำงานมีเรียนโทด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราอยากจะแบบเต็มที่กับในเรื่องของการทำงานโฟกัสในเรื่องนี้จริงๆด้วยอันนี้มากกว่า
อืม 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 อืมเรื่องของสังกัดเรื่องของช่องเราเราอยู่ต่างช่องด้วยมันมีอุปสรรคมากไหมมันเป็นปัญหาหรือเปล่ากับการที่เราแบบ
ความจริงไม่ได้มีผลอะไรนะคะ
เออคุยกัน อืม
ก็จะมีแค่อาจจะเรื่องของเวลาอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะ
อืม อืมอย่างพี่เวย์ดูแลเราดีขนาดไหนครับ
ดูแลดีไหมเหรอคะ
อืม
ก็เป็นที่ปรึกษาที่ดีละกัน
อืม
ค่ะ แล้วก็เหมือนเวลาที่ไม่ว่าจะแบบจะสุขจะทุกข์หรือจะอะไรอย่างเงี้ยก็ จะเป็นแบบเนี่ยเป็นกำลังใจอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ประทับใจเหรอคะ
อืม แต่จบแล้ว
ก็เออ ถ้าถามเบลนะเหมือน เบลกับพี่เขาไม่ได้มีในเรื่องของเหมือนเป็นเพื่อนกันนะเบลรู้สึกนะคะว่าคือเหมือนก็คุยได้แบบทุกๆเรื่องแล้วก็สบายใจ
อืมอืม อืม
เหมือนแบบคุยด้วยอยู่ด้วยก็สบายใจอะไรประมาณนี้